สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ และนี่นะคะคือ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ที่พวกเราได้วิเคราะห์ปัญหาออกมาค่ะ
ชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี ให้สัมภาษณ์ว่า ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM สองจุดห้า ที่ลอยอยู่ในอากาศ ทำให้เขาเป็นโรคทางเดินหายใจ ระคายเคืองตา คอ และจมูก ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศภายในบ้าน และมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือออกกำลังกาย
สาเหตุของมลพิษทางอากาศ สาเหตุจากกิจกรรมของมนุษย์ หนึ่ง ควันจากยานพาหนะ สอง โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีระบบกรองควันจึงปล่อยก๊าซพิษออกมา สาม การเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง สี่ การใช้พลังงานฟอสซิล การใช้ถ่านหินน้ำมันในบ้านเรือนทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ห้า การก่อสร้างและขนส่งวัสดุที่ทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจาย และสาเหตุจากธรรมชาตินะคะ ก็จะมีภูเขาไฟระเบิด ไฟป่าตามธรรมชาติ พายุฝุ่นหรือฝุ่นทรายค่ะ กิจกรรม Defense ปัญหาด้วยหลัก How might we นะคะ กิจกรรมคิดนอกกรอบ How might we ขั้นตอนกิจกรรม หนึ่ง มลพิษทางอากาศในชุมชน สอง แตกสาเหตุย่อย เช่น การเผาขยะ ฝุ่น PM สองจุดห้า ขาดความรู้ สาม เขียนคำถาม How might we เราจะลดการเผาขยะในชุมชนได้อย่างไร เราจะช่วยให้คนเข้าใจปัญหาฝุ่นฝุ่น PM สองจุดห้า ได้อย่างไร เราจะสร้างระบบตรวจวัดฝุ่นที่ใช้ได้จริงได้อย่างไร สี่ คำถามที่ดีที่สุดเพื่อให้เป็นโจทย์นวัตกรรมของกลุ่มเรา เป้าหมายกำหนดปัญหาให้ชัด เปิดมุมมองใหม่ในการหาทางแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างนวัตกรรมที่ช่วยให้อากาศสะอาดขึ้น
Expensive Idea Solution ระดับบุคคล ติดตั้งระบบฟอกอากาศทางบ้าน เปลี่ยนรถยนต์ส่วนตัวเป็น อี วี หรือไฮโดรเจนคาร์ สร้าง Green Wall หรือสวนแนวตั้งที่บ้าน ติดตั้งโซลาร์เซลล์บวกระบบเก็บพลังงาน ระดับชุมชน สร้างชุมชนสีเขียว ติดตั้งหอกรองอากาศกลางชุมชน ระบบตรวจจับคุณภาพอากาศ โครงการปลูกป่าเมือง ระดับโรงเรียนธุรกิจขนาดเล็ก ระบบฟอกอากาศระดับอาคาร เปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดทั้งหมด สร้างโรงเรือนปลูกต้นไม้ ติดตั้งสถานีตรวจคุณภาพอากาศในโรงเรียนหรือร้าน
Cheap Idea Solution ทั้งในระดับบุคคล ชุมชน และโรงเรียนค่ะ ระดับบุคคล ใช้จักรยานหรือเดินเพื่อลดการปล่อยควันค่ะ ใช้ขนส่งสาธารณะเพื่อประหยัดและลดมลพิษ ปลูกต้นไม้เพราะช่วยดูดซับคาร์บอนออกไซด์และฝุ่น ไม่เผาขยะเพื่อลดฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นต้นค่ะ ระดับชุมชนนะคะ ตั้งจุดแยกขยะรีไซเคิล รณรงค์ไม่เผาขยะ โครงการปลูกต้นไม้เป็นต้นค่ะ ระดับโรงเรียน ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้ รีไซเคิลขวดกระดาษถุงพลาสติกในโรงเรียน ปลูกต้นไม้รอบอาคาร สร้างมุมสีเขียวค่ะ
Fantastic Idea แนวคิด Green Smart Trend รั้วอัจฉริยะฟอกอากาศของชุมชน รั้วอัจฉริยะที่ช่วยลดฝุ่น PM สองจุดห้า และฟอกอากาศด้วยพลังงานสะอาดจากลมและแสงอาทิตย์ ใช้ตาข่ายนาโนไฟฟ้าสถิตดักจับฝุ่น พร้อมพัดลมช่วยหมุนเวียนอากาศ มีเซ็นเซอร์ตรวจวัด คุณภาพอากาศและไฟ แอล อี ดี แสดงระดับมลพิษแบบเรียลไทม์อีกทั้งปลูกไม้ฟอกอากาศรอบรั้ว เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและความสวยงาม เหมาะสำหรับโรงเรียนตลาดหรือพื้นที่ชุมชน แนวทางการดำเนินงานสร้างต้นแบบโดยใช้วัสดุท้องถิ่นและพลังงานจากโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเซ็นเซอร์แสดงข้อมูลฝุ่นแบบเรียลไทม์ จัดกิจกรรมชุมชนดูแลรั้วสีเขียวร่วมกัน ขยายผลติดตั้งในพื้นที่เมืองอื่น ๆ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ราว สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวและความสวยงาม สร้างจิตใต้สำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุน แต่ได้ผลลัพธ์ยั่งยืนค่ะ
ค่ะ และนวัตกรรมและแนวทางในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มเรานะคะ ก็คือเราจะเสนอแนวคิด Green Smart Living นั่นเองค่ะ ก็คือนวัตกรรมที่ช่วยลดมลพิษทางอากาศด้วยเทคโนโลยีธรรมชาติร่วมกันค่ะ ในระดับบุคคลนะคะ เราก็จะใช้ในเรื่องของพลังงานสะอาดค่ะ เช่น รถ อี วี สวนแนวตั้ง และโซลาร์เซลล์ค่ะ ระดับชุมชนจะพัฒนาให้เป็นชุมชนสีเขียว มีหอกรองอากาศ และระบบตรวจ เอ คิว ไอ ค่ะ ระดับโรงเรียนหรือธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ก็จะสร้างเป็นพื้นที่สีเขียว และ Green Loft เพื่อเรียนรู้และฟอกอากาศค่ะ แนวคิดของกลุ่มเรานะคะ ก็คือการรวมพลังทุกภาคส่วนเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์และชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ
โปรโตไทป์ตาข่ายดักฝุ่นพลังงานลม คือนวัตกรรมลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยใช้ตาข่ายนาโนที่สร้างไฟฟ้าสถิตช่วยดักฝุ่น สามารถติดตั้งตามรั้วหรืออาคาร มีพัดลมหมุนเวียนอากาศและใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ชิ้นงานสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ช่วยลดฝุ่นรอบพื้นที่ โดยมีต้นทุนต่ำ เหมาะสำหรับโรงเรียนและอาคารในเขตเมือง